สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่าน ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการพิพัฒน์ธรรมหนังสือธรรมนะคะ วันนี้ฟ้าใสมีคำถามที่เชื่อว่าหลายคนต้องเคยสงสัยอยู่ในใจแน่นอน มาวินเคยสงสัยไหมว่า คนศีลเสมอกันที่ผู้ใหญ่เขาพูดกันน่ะ หน้าตาเป็นยังไง แล้วเราจะไปตามหาคนแบบนั้นได้จากที่ไหน
โอ้โห ฟ้าใสเปิดประเด็นมาซะแทงใจดำเลยนะ
ค่ะ
ผู้เขาทำงานแบบ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ ผมคงตอบว่าไปหาตามร้านเหล้า
ค่ะ
คือถ้าศีลเสมอเราตอนนั้นก็น่าจะอยู่แถวๆนั้นแหละ แต่พอโตขึ้นมาหน่อยก็เริ่มสงสัยเหมือนกันนะว่าไอ้คำว่าศีลเสมอกันเนี่ยมันหมายถึงอะไรกันแน่ ไม่กินเหล้าเหมือนกัน ไม่โกหกเหมือนกัน หรือมันมีอะไรที่ลึกกว่านั้น
นั่นน่ะสิ แล้วถ้ามีคนบอกว่า แหล่งรวมคนดี คนศีลเสมอกันชั้นยอดเลย คือสถานปฏิบัติธรรม มาวินจะเชื่อไหม
สถานปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ
ค่ะ
ที่ให้เป็นนุ่งขาวห่มขาว ปิดวาจา งดกินข้าวมื้อเย็นน่ะนะ ฟังดูก็น่าจะใช่ละมั้งคนไม่ดีที่ไหนจะยอมไปลำบากแบบนั้น
และนั่นแหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของหนังสือเล่มที่เราจะคุยกันในวันนี้ คอร์ส 7 วันปฏิบัติการตามหาคนศีลเสมอกัน ผลงานของคุณพิพัฒน์ธรรม เล่มนี้ไม่ใช่หนังสือธรรมะที่มาสอนกันตรงๆนะคะคุณผู้ชม แต่มันคือนิยาย เป็นนิยายธรรมะที่สนุกมาก เหมือนเราแอบเข้าไปอยู่ในคอร์สปฏิบัติธรรม 7 วันกับตัวละครเลย
ผมอ่านแล้วบอกเลยว่าอย่างกับดูเรียลิตี้โชว์
ค่ะ
คุณพิพัฒน์ธรรมนี่เก่งมากเลยนะ ในเชิงวรรณศิลป์คือท่านสร้างตัวละครได้มีมิติและ real สุดๆ แต่ละคนเนี่ยเหมือนหลุดออกมาจากชีวิตจริงเลย โดยเฉพาะพระเอกของเราคุณปลื้มหรือนายปิติ
ขอเรียกว่าตัวแทนหมู่บ้านฝ่ายชายได้ไหมคะ คุณปลื้มเนี่ยไม่ได้มาปฏิบัติธรรมเพราะศรัทธานะคะ แต่มาเพราะโดนคุณใบ้บังคับ ถ้าไม่มาจะโดนตัดงบประมาณส่วนตัว แต่จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ลูกพี่ลูกน้องดันไปเป่าหูว่า สถานปฏิบัติธรรมสมัยเนี้ยนะ ไปแหล่งรวมคนดีๆ โดยเฉพาะสาวๆสวยๆ
เท่านั้นแหละครับ ปฏิบัติการหนีแม่มาหาเนื้อคู่ก็เริ่มต้นขึ้นทันที สมองที่เคยใช้คำนวณหุ้นของปลื้มเนี่ยนะ เปลี่ยนมาคำนวณอัตราส่วนผู้หญิงต่อผู้ชายในคอร์สทันทีเลย เขาเห็นผู้ชายแค่10กว่าคน แต่ผู้หญิงนี่ตั้ง 40 คน ความคิดแรกในหัวเขาคืออะไรรู้ไหมฟ้าใส
ค่ะ
อัตราส่วนทองคำชัดๆ งานนี้มีลุ้นโว้ย โคตรจะปลื้มเลยคนนี้
ส่วนนางเอกของเรานะคะ น้องน้ำฟ้าก็มาด้วยความหวังอีกแบบหนึ่งเลย เธอเบื่อความรักฉาบฉวยในโลกออนไลน์ อยากจะมาตามหาใครสักคนที่ดีพร้อม หรืออย่างน้อยก็มีศีลเสมอกันจริง ๆ เป็นตัวแทนของสาวๆ หลายคนเลยนะที่อยากเจอรักแท้ในแดนธรรมะ
นี่แค่จุดลงทะเบียนนะ เราก็ได้เห็นเจตนาที่แตกต่างกันสุดขั้วแล้ว คนหนึ่งมาเพื่อจะเอาเนื้อคู่กลับไป อีกคนก็มาเพื่อจะเอาคนดีๆ กลับไปเหมือนกัน แต่ในรูปแบบที่ดูดีกว่าหน่อย นอกจากสองคนนี้ยังมีตัวละครเด็ดๆ อีกเพียบเลยนะ ทั้งป้าเพนผู้ชำนาญการแห่งสนามปฏิบัติธรรม คุณยายสมรผู้อิ่มเอมใจเหมือนบรรลุธรรมมาแล้วจากบ้าน และคุณป้าอนงผู้คุมกฎที่ยิ้มใจดี แต่สายตาเอ็กซเรย์ได้ถึงข้างใน
พอตัวละครมาครบปุ๊บ ความจริงด่านแรกก็ปรากฏค่ะ เมื่อคุณป้าอนงผู้คุมกฎประกาศกฎเหล็กของที่นี่หนึ่งคือต้องรักษาศีล8ซึ่งข้อที่ 6 ก็คือ ห้ามกินอาหารหลังเที่ยงวัน ทานได้แต่น้ำปานะ
ช็อกสิครับ ปลื้มจากที่นั่งพิงเสาสบายๆนี่หลังตรงเผงเลยนะ ในหัวของเขาคือ นี่มันค่ายฝึกรบพิเศษชัดเจน คือความหวังที่จะได้กินของอร่อยๆมื้อดึกกับสาวในฝัน พังทลายไปเลย
<laughs> ยังไม่พอค่ะ กฎข้อสำคัญที่สุดก็คือ ปิดวาจาหรือห้ามพูดคุยสื่อสารกันตลอดทั้งคอร์ส
จบ ปิดจบ แผนการใช้คารมคมคายเพื่อสร้างความประทับใจของนายปลื้มพังคลืนลงมาในพริบตา แต่เขาก็ยังเป็นปลื้มไง นักฉวยโอกาสตัวพ่อ ในใจแต่คิดว่า พูดไม่ได้ก็ใช้สายตาสิวะ <laughs> นี่แหละครับเสน่ห์ของหนังสือเล่มนี้ มันมีอารมณ์ขันแทรกอยู่ตลอดทำให้เราอ่านไปขำไป
แต่ท่ามกลางความสิ้นหวังของทุกคนนี่เองค่ะ โค้ชของสนามนี้ก็ปรากฏโตขึ้น คือพระอาจารย์นนท์คุณพิพัฒน์ธรรมบรรยายภาพพระอาจารย์ได้เห็นภาพมากเลยค่ะ เป็นพระหนุ่มที่ดูสงบเย็นรูปหล่อ มีออร่าที่น่าเลื่อมใส และท่านก็มาพร้อมกับธรรมะที่เรียบง่าย แต่ทัชใจมาก ท่านบอกว่า ความหิวกับความเหงาไม่ใช่เสือ ไม่กัดเราหรอก มันแค่แขกที่น่ารำคาญนิดหน่อย ที่เราต้องเรียนรู้ที่จะต้อนรับเขาอย่างมีสติเท่านั้นเอง แค่ประโยคเดียวความตึงเครียดในศาลาก็หายไปหมดเลยค่ะ
เหมือนได้ยาชุบชีวิตเลยนะ แต่บททดสอบจริง ๆ นี้มันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นที่ห้องพักนี่แหละครับ ฝั่งกุฏิกัลยาณีหรือเรือนพักหญิง ที่เป็นโถงใหญ่นอนรวมกันเนี่ยนะ เจอด่านแรกก็กรี๊ดกันลั่นแล้ว
ตุ๊กแกไงคะ น้องน้ำฟ้าสาวกรุงของเรา เจอตุ๊กแกตัวเท่าแขนเกาะบนเพดานเข้าไปนี่สติแตกเลยค่ะ กรี๊ดลั่น จากที่มาหาความสงบกลายเป็นว่า เจอเพื่อนร่วมห้องตัวใหม่ที่ทำเอาใจสั่นไปทั้งคืน
ส่วนฝั่งกุฏิชาย แม้จะไม่มีตุ๊กแก แต่ปลื้มก็เจอบททดสอบที่หนักหนาสาหัสไม่แพ้กัน นั่นก็คือ ไม่มีหมอนข้างสำหรับเขาหมอนข้างคือปัจจัยที่ 5 ของชีวิต ต้องมานอนบนที่นอนแข็งๆ ไม่มีแอร์ แถมยังไม่มีหมอนข้างอีก ความหวังที่จะได้พักผ่อนสบายๆนี่จบสิ้นเลย
แต่ตัวละครที่น่าสงสารที่สุดในบทแรก ๆ เลยก็คือ พายุค่ะ เขามาที่นี่เพื่อหนีทุกข์จากรักร้าว แต่กลับต้องมาเจอกับพายุลูกใหม่ที่ชื่อว่า เสียงกรนของลุงบุญ
โอ้โห
บทที่ 4 เสียงกรนปะทะมรรคผล นี่เป็นอะไรที่เรียวมาก คุณพิพัฒน์ธรรมบรรยายเสียงกรนของลุงบุญได้เห็นภาพสุดๆอะเหมือนวงออเคสตราซิมโฟนี มีทั้งเสียงทุ้มต่ำเหมือนเชลโล ครอกกรอก เสียงแหลมสูงเหมือนปี่ ฟืด ฟืด แล้วก็เสียงกระแทกเหมือนกลอง ฟู่ แคก คือพายุนอนไม่หลับทั้งคืน จากที่ทุกข์เรื่องแฟนเก่า กลายเป็นโกรธลุงข้างๆแทน นี่คือธรรมะข้อแรกเลยนะ โทสะหรือความโกรธมันมาเคาะประตูถึงเตียงนอนเลย
พอเช้าวันที่2ก็ถึงเวลาเข้าสมรภูมินั่ง หรือการนั่งสมาธิ1ชั่วโมงเต็ม บทนี้ก็สนุกมากค่ะ มันสะท้อนความจริงของนักปฏิบัติมือใหม่ได้ดีจริงๆ นำฟ้าก็เจอกับเวทนา หรือความเจ็บปวดที่หัวเข่า ปวดจนสติแตก ในหัวก็คิดแต่ว่า นี่มันปฏิบัติธรรมหรือทรมานกายกันแน่
ส่วนปลื้มไม่ปวดแต่เจอกับความฟุ้งซ่านแทน นั่งวางแผนธุรกิจไปเรื่อยเปื่อย แล้วก็มาเจอศัตรูตัวฉกาจที่สุด คือความคันที่ปลายจมูก สุดท้ายก็พ่ายแพ้ แอบยกมือขึ้นไปเกาจนได้ ส่วนพายุผู้อ่อนล้าจากการรบกับเสียงกรน ก็มาเจอกับถีนมิทธะ หรือความง่วง นั่งสะพงก พงก พงกอยู่อย่างนั้น กลายเป็นนักรบที่แพ้ตั้งแต่ยังไม่ทันชักดาบเลย
ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นภาพที่ตรงข้ามกับป้าเพนที่นั่งนิ่งสง่างามเหมือนรูปปั้น และคุณยายสมรที่นั่งยิ้มอย่างมีความสุข มันทำให้เราเห็นเลยว่า การฝึกฝนมันสร้างความแตกต่างได้จริง ๆ
พอความเงียบเข้าครอบงำเต็มรูปแบบเท่านั้นแหละ เสียงในความเงียบ หรือเสียงในหัวของเราเองมันก็ดังขึ้นมาทันที โดยเฉพาะในโรงอาหาร ปลื้มก็เริ่มปฏิบัติการ ส่งสารทางสายตา ยิงกระสุนรอยยิ้มไปให้น้ำฟ้า
น้ำฟ้าก็คิดปรุงแต่งไปต่างๆ นานาเลยค่ะ ว่าเขายิ้มให้เราทำไมนะ เขาจะสนใจเราไหม แล้วก็เผลอไปสบตากับนายปราดหนุ่มแว่นผู้ปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ก็ไปตัดสินอีกว่า นี่สิ คนดีของจริง แล้วก็ไปเจอสายตาพิพากษาของป้าเพนเขาอีก โอ๊ย แค่กินข้าวเงียบๆทำไมมันวุ่นวายขนาดนี้
เพราะเสียงในหัวเรามันไม่เคยเงียบไงครับ นี่คือสิ่งที่หนังสือพยายามจะบอกเรา แล้วจุดพีคของปฏิบัติการในปลื้มก็มาถึงในช่วงถามตอบปัญหาธรรมะ เขาคิดว่านี่คือโอกาสทองที่จะได้โชว์ความฉลาดและลุ่มลึก
ใช่เลย เขาถามคำถามที่คิดว่าเด็ดที่สุด เพื่อสื่อสารไปถึงสาวๆ ทั้งศาลา กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ ในทางธรรมแล้ว มีหลักการหรือแนวทางปฏิบัติอย่างไร ที่จะช่วยนำพาให้เราได้พบเจอกับบุคคลอื่น ที่มีศีลเสมอกันกับเราครับ โอ้โห
ถามซะหล่อเลยนะ
ทั้งศาลาอึ้งไปเลยสิครับ ทุกคนรู้ว่าในที่แท้จริงคืออะไร แต่พระอาจารย์นนท์สุดยอดมาก ท่านไม่ดุ แต่ท่านยิงแล้วตอบกลับมาว่า โยม ก่อนจะหาคนที่ศีลเสมอกับเรา เราต้องทำศีลของเราให้มันเสมอต้นเสมอปลายก่อน ดีไหม คมมากครับ คือท่านเล่นคำว่าเสมอได้สุดยอดมาก แล้วท่านก็สอนต่อว่า แทนที่จะถามว่าจะเอาอะไร ให้เปลี่ยนเป็นถามว่าเราจะพัฒนาตัวเองให้คู่ควรกับสิ่งดีๆ ได้อย่างไร แค่เปลี่ยนคำถาม โลกก็เปลี่ยนเลยคำสอนเนี้ยมันทลายความคิดของปลื้มไปเลยนะ เขาตื่นขึ้นมาเป็นครั้งแรกเลยครับ
หลังจากนั้นเรื่องราวก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลยครับ มีดราม่าสมรภูมิในตึกหญิง ระหว่างป้าเพนเจ้าแม่แห่งความสมบูรณ์แบบ กับพี่จิ๊บสาวมั่นที่ไม่ยอมใคร เรื่องมันเริ่มจากคิวห้องน้ำมาพีคสุดๆ ที่ราวตากผ้า
<laughs> สงครามเย็นราวตากผ้าป้าเพนตากผ้าเป็นระเบียบเป๊ะทุกระเบียดนิ้ว ส่วนพี่จิ๊บก็มาถึง แล้วตากแบบประกาศอิสรภาพ พาดไปพาดมา แถมยังจงใจให้ชายผ้าขนหนูปลิวไปโดนผ้าของคุณป้าอีก มันคือการปะทะกันของทิฏฐิ หรือความยึดมั่นในความเห็นของตัวเองอย่างแท้จริงป้าเพนก็ยึดว่าระบบของฉันถูกที่สุด พี่จิ๊บก็ยึดว่าฉันมีสิทธิ์ทำตามสไตล์ของฉัน
เรื่องพวกนี้มันสะท้อนชีวิตจริงมากเลยนะฟ้าใส เราทะเลาะกับคนในบ้านที่ทำงาน ก็เพราะเรื่องขี้ผงแบบนี้แหละ คือยึดว่าวิธีของตัวเองต้องถูกเสมอ แล้วความสนุกยังไม่จบแค่นั้นนะ ยังมีดราม่าในครัวที่เหล่าธรรมบริกรหรืออาสาสมัคร แอบตั้งวงนินทาผู้มาปฏิบัติธรรมกันอย่างสนุกปาก ตั้งฉายาให้ปลื้มว่าปลื้มซุปตา ให้น้ำฟ้าว่าน้องฟ้ามาโปรด
แล้วก็โดนคุณป้าอนงผู้คุมกฎจับได้คาหนังคาเขา คุณป้าสอนได้ดีมากเลยค่ะ ท่านบอกว่าหน้าที่ของเราคือบริการผู้มาปฏิบัติธรรมนะจ๊ะ ไม่ใช่วิจารณ์คน ผู้ปฏิบัติธรรมทุกคนเขากำลังสู้กับกิเลสของตัวเองอยู่ หน้าที่ของเราคือเป็นกองหนุน ไม่ใช่ไปซ้ำเติม
แต่บทที่ผมชอบมากที่สุดบทหนึ่งเลยคือบทที่ 13 น้ำตาของพายุ มันเป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องเลยนะ เมื่อพายุที่เก็บความทุกข์ไว้ตลอดเกิดเขื่อนแตก ร้องไห้ออกมากลางลานจงกรม
ใช่ค่ะ และวินาทีนั้นเองกำแพงระหว่างทุกคนก็พังทลายลง ทุกคนเห็นว่าภายใต้ชุดขาวเหมือนกันนี้ ทุกคนก็แบกทุกข์มาเหมือนกัน และภาพที่งดงามที่สุดก็คือตอนที่คุณยายสมรเดินเข้าไปยื่นผ้าเช็ดหน้าให้พายุอย่างเงียบๆ ไม่มีคำพูด แต่เป็นการกระทำที่เปี่ยมด้วยกรุณาอย่างแท้จริง
จากเหตุการณ์นั้นทำให้น้ำฟ้าได้เข้าไปคุยกับคุณยายสมรในบทปัญญาจากรอยย่น แล้วก็ได้บทเรียนชีวิตที่ล้ำค่ามาก คุณยายเล่าว่าท่านเคยสวย เคยมีความรัก เคยมีลูก แต่สุดท้ายทุกอย่างก็จากไป ท่านบอกว่า
ยายรู้แค่อย่างเดียว รู้แค่ว่าอะไรที่มันเคยมี เดี๋ยวเดียวมันก็ไม่มีแล้ว ก็เท่านั้นเอง นี่คือสัจธรรมที่ลึกซึ้งที่สุดเลยนะ
น้ำฟ้าถึงกับตาสว่างเลยค่ะ เธอได้พบคนที่น่าเลื่อมใสที่แท้จริง ไม่ใช่หนุ่มหล่อที่ไหน แต่คือคุณยายธรรมดาธรรมดาที่นั่งหักถั่วฝักยาวอยู่ตรงหน้านี่เอง มันทำให้เธอเข้าใจว่า คุณค่าของคนมันลึกกว่าสิ่งที่ตาเห็นเยอะเลย
แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้นนะ ยังมีดราม่าของน้องพราว ที่หลงรักในตัวพระอาจารย์นนท์ถึงขั้นซื้อปากกาหมึกซึมราคาแพงไปถวายเป็นการส่วนตัวต่อหน้าทุกคน
ซึ่งพระอาจารย์ท่านก็ใช้โอกาสนี้ สอนธรรมะบทสำคัญเลยค่ะ ท่านบอกว่าให้แยกให้ออกระหว่างการบูชาบุคคล กับการบูชาพระธรรม ตัวท่านเองก็แค่ปุถุชน สิ่งที่ควรบูชาคือคำสอนของพระพุทธเจ้า และการบูชาที่ดีที่สุดคือ การนำธรรมะมาปฏิบัติกับตัวเอง เป็นการดึงสติของทุกคนกลับสู่เป้าหมายที่แท้จริง
และแล้วก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์สุดๆ ของเรื่อง บทที่ 16 เมื่อป้าเพนทำแตก ในคืนที่ต้องนั่งอธิษฐานบารมีไม่ขยับ1ชั่วโมงเต็ม ป้าเพนผู้เป็นแบบอย่างของทุกคน กลับพ่ายแพ้ต่อเวทนาและความยึดมั่นในอัตตาของตัวเองอย่างหมดรูป ท่านล้มฟุบลงไปต่อหน้าทุกคน แล้วก็ร้องไห้โฮออกมา
มันเป็นภาพที่สะเทือนใจมากค่ะ แต่ก็ทรงพลังมากเช่นกันค่ะ เพราะในวินาทีที่ท่านล้มเหลวที่สุด ท่านกลับได้เชื่อมโยงกับเพื่อนมนุษย์คนอื่นๆ เป็นครั้งแรก ทุกคนเห็นใจท่าน และเข้าใจว่าความทุกข์มันไม่เคยเลือกหน้าใคร การทำแตกของป้าเพ็งได้ทลายกำแพงอัตตาของทุกคนในศาลาลงอย่างสิ้นเชิง
และนั่นก็นำมาสู่เทศนาครั้งสุดท้ายของพระอาจารย์ที่ชื่อว่า เรามาเพื่อละหรือมาเพื่อเอา ท่านสรุปเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นตลอด 6 วันที่ผ่านมาได้อย่างสุดยอด ท่านชี้ให้เห็นว่า ทุกคนมาที่นี่เพื่อจะเอาอะไรบางอย่างกลับไป เอาความสงบ เอาปัญญา เอาคู่ครอง เอาชัยชนะ แต่หัวใจของการปฏิบัติที่แท้จริงคือการมาเพื่อละ เพื่อปล่อยวางความเป็นตัวกูของกูต่างหาก
พอทุกคนเข้าใจแก่นแท้ข้อนี้แล้ว คืนที่ดาวเต็มฟ้าในบทที่ 18 ก็กลายเป็นคืนที่ทุกคนได้ตกผลึกทางความคิดจริง ๆ ปลื้มเข้าใจว่า ความสุขมันไม่ต้องวิ่งหา น้ำฟ้าเห็นความงามในสิ่งธรรมดา พายุเห็นว่าความทุกข์ก็แค่แขกที่แวะมาเยี่ยม และป้าเพนก็รู้สึกเบาสบายที่ได้วางภาระแห่งความสมบูรณ์แบบลง มันคือสภาวะปัจจตัง ที่แต่ละคนรู้ได้ด้วยตนเอง
และในวันสุดท้ายก็เป็นบทสรุปที่งดงามมากครับ พิธีขอมากกรรมที่ทุกคนได้ให้อภัยซึ่งกันและกัน มันซาบซึ้งมาก และการที่ทุกคนได้กลายมาเป็นกัลยาณมิตร หรือเพื่อนผู้มีคุณธรรมต่อกัน มันคือของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดแล้วครับ
แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นนะคะ คุณพิพัฒน์ธรรมยังเขียนบทสรุปให้เราเห็นว่า ปฏิบัติการในชีวิตจริงเป็นอย่างไรหลังจากออกจากคอร์สไปแล้ว1 เดือน ซึ่งมันดีมากๆเลยค่ะ มันทำให้เห็นว่าธรรมะที่เรียนมามันใช้ได้จริง ปลื้มที่กลับไปเจอเพื่อนในวงเล่า แต่กลับเลือกที่จะกลับบ้านมาหาความสงบ พายุที่บังเอิญเจอแฟนเก่า แต่สามารถประคองสติของตัวเองไว้ได้
แล้วคู่ที่น่ารักที่สุดก็คือ พี่จิ๊บกับนายปราดครับสองคนที่สุดขั้วมาเจอกัน แต่กลายเป็นว่า ศีลเสมอกันที่ใจ เพราะพวกเขามองเห็นคุณค่าของสิ่งเดียวกัน คือการเข้าใจในความทุกข์และการพ้นทุกข์ พวกเขาคุยเรื่องธรรมะกันได้อย่างมีความสุข นี่แหละครับ คือความหมายที่แท้จริงของคำว่า ศีลเสมอกัน ที่หนังสือเฉลยให้เราเห็น
ใช่เลยค่ะ มันคือการมีทิฏฐิสามัญญตา หรือการมองไปในทิศทางเดียวกันนั่นเอง สุดท้ายแล้วปฏิบัติการตามหาคนศีลเสมอกันของทุกคน อาจจะดูเหมือนล้มเหลวในเป้าหมายแรก แต่พวกเขากลับได้รับชัยชนะในปฏิบัติการที่ยิ่งใหญ่กว่า นั่นคือ ปฏิบัติการตามหาหัวใจของตนเอง
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม แค่เราเล่าให้ฟังยังสนุก และได้ข้อคิดขนาดนี้ นี่เรายังเล่าไม่ถึงครึ่งของรายละเอียดในหนังสือเลยนะครับ ทั้งมุกตลกเล็กๆ น้อยๆ ทั้งบทสนทนาที่เฉียบคม และข้อคิดทางธรรมที่สอดแทรกเข้ามาอย่างแนบเนียน
สำหรับผู้ชมที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเรื่องของเราเลยนี่นา หรืออยากจะสัมผัสประสบการณ์ครบรสเหมือนได้เข้าไปอยู่ในคอร์สปฏิบัติธรรมจริงๆ ฟ้าใสขอแนะนำเลยค่ะ หนังสือคอร์ส 7 วัน ปฏิบัติการตามหาคนศีลเสมอกัน เขียนโดยคุณพิพัฒน์ธรรมค่ะ
และข่าวดีที่สุดก็คือ หนังสือเล่มนี้เป็นอีบุ๊กที่อ่านฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้น สามารถไปดาวน์โหลดฉบับเต็มมาอ่านกันได้เลยที่ร้านหนังสือออนไลน์ชั้นนำอย่าง Meb หรือ Pinto e-Book ครับ
หรือจะใช้วิธีง่ายๆเลยก็ได้ค่ะ แค่เข้าไปที่ Google แล้วค้นหาด้วยชื่อหนังสือคอร์ส 7 วันปฏิบัติการตามหาคนศีลเสมอกัน หรือชื่อพิพัฒน์ธรรม ก็เจอแล้วค่ะ รับรองว่าคุณจะได้ทั้งความบันเทิง รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ น้ำตา และที่สำคัญที่สุดคือปัญญา ที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และเบาสบายมากขึ้นค่ะ
สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปตามหาคนศีลเสมอกันก่อน เฮ้ย ไม่ใช่ครับ <laughs> สำหรับวันนี้ผมกับฟ้าใสก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมไปดาวน์โหลดมาอ่านกันนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าการปฏิบัติธรรมมันมีอะไรมากกว่าที่คุณคิดเยอะเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืม กดไลค์ กด subscribe กดติดตาม และกดแชร์คลิปนี้ เพื่อร่วมกันเป็นสะพานบุญ และเป็นกำลังใจ ให้กับช่องพิพัฒน์ธรรมหนังสือธรรม ที่จะนำงานเขียนหนังสือธรรมะของคุณพิพัฒน์ธรรม มาเผยแพร่ให้กับกัลยาณมิตร กัลยาณธรรม ได้รับฟัง และเรียนรู้ธรรมะดีๆต่อไป ด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ